ครับผมตอนนี้ก็ ลำโพงบลูทูธของช.ช้างมิวสิคก็ได้ส่งมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ unbox ไปพร้อมกันเลย ครับเดี๋ยวเราก็จะมา unbox ในส่วนของ งานของช.ช้างมิวสิคครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธ 2.1 นะครับ เข้ามาดูใกล้ครับ นี่ฮะก็จะมีแพ็คมาอย่างดีครับ เป็นโฟมแล้วก็จะมีของแถมเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ข้างในก็จะเป็นแพ็คมาอย่างดีนะครับ หนักมาก
ยกไม่ขึ้นหนักก็หนัก
แต่ก็หนักมากครับ งานเขาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
หนักเกินยกได้
ต้องเกียร์ครับ
ได้เป็นกล่องให้พ่อ
ได้กินยังพ่อหน่อยครับ ไม่ครับออกมาแล้ว แพ็คมาอย่างดีครับผม หนักมาก ใหญ่กว่าลังเบียร์
หนักเกิน
นี่ครับ แล้วก็แถมอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้หนึ่งอัน
อ้ายเป็นบ่สวง เป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วง แค่นี้อ้ายไหวอ้ายแก่งกระดอ ผู้อยู่ว่ารู้ตอน ย่านไอ้ทนรับมือบ่ไหว ตอนน้องตัดสินใจ ว่าสิไปจากอ้ายคนนี้ ฮักกะฮักแต่ฮู้อยู่ดอกว่าอ้ายต้องถอยให้น้องไปดี ให้เขาดูแลคือสิดีกว่านี้อ้ายเข้าใจ ก็ยังบ่ลืม ก็ยังคิดฮอดคือเก่า ก็มีแน่ลางเทื่อแอบเหงา แต่ก็พออยู่ไหว อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกะดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้ น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะดอ
เธอฉันดูดี เธอทำให้รู้สึกเหมือนตอน14ฉันไม่ได้รักใครง่ายๆ yeah you know me แต่เธอไม่เหมือนใครที่ฉันเคยมีภาพฟิล์มน่ะมันสวยตอนที่มันเบลอท้องฟ้าน่ะมันสวยเวลาที่มีเธอ เรื่องแย่ก็กลายเป็นดีตอนที่มีกันให้ฉันแยกจากเธอก็คงไม่มีวันแต่แล้วกฎของเวลาก็เริ่มทำงานรักก็เปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเมื่อวาน ตั้งแต่วันที่เธอนั้นได้เจอเขา กลายเป็นชาตินี้ไม่ได้มีแค่เราเอ้ยเธอไม่ได้เปลี่ยน แต่เธอนั้นไม่พอเธอไม่ได้ทิ้งแต่เธอนั้นไม่รอไม่ต้องสงสาร ฉันน่ะไม่ได้ขอก็แค่ทิ้งฉันไปกับเขาลืมเรื่องของเรา ที่ผ่านมาแค่โกหก หยุดสงสารฉันและทำให้มันจบ ที่เธอทำแค่ใส่แกล้งทำเป็นรักฉันเธอก็รู้ไหมไม่ใช่เรื่องจริง การที่เราจะใส่ใจมันแย่กว่าถูกเธอทิ้ง และเธอก็จนชินแค่เพียงเธอนั้นพูดจริงสักทีกว่า มีพร้อมมันก็มีเธอ อยู่ตรงก็มีกว่าไม่อยากให้ใครต้องลำบากไม่อยากจะทำให้คำว่ารักมันกลายเป็นคำว่าปีศาจทำให้ดีแค่ลมปากและมันอาจจะผิดที่ฉันเป็นคนบาปแต่ความจริงมันดีกว่าการที่เธอมาทำเหมือนที่ปากที่ผ่านมาแค่โกหก หยุดสงสารฉันและทำให้มันจบ ที่เธอส่งให้แสงแกล้งทำเป็นรักฉันเธอก็รู้ไหมไม่ใช่เรื่องจริง การที่เราได้ใช้แยกว่าถูกเธอเท อยู่กับเธอก็จนชินแค่เพียงเธอนั้นพูดเรื่องจริงสักดีกว่า